ลุยกันเถอะ
เตะอะไรกู
อย่ายุ่งกับกู
ไม่ลืมเปิด
ลืมเปิด skill
เออ
เออ ปั้นเลยนิดนึงพี่
โอ้โหนี่ตรงไหนวะ ผมบอกแล้ว
ทิม
โง่ไอสัตว์ไอนินกระป๋องมึงอะ100 ซีซีไอเหี้ยมา
ไอคงกระพันเอา
สวนไปดิ
ติดพิษตายพอดี
สวนไอเหี้ยไม่แตก
ไอ้สืบพันธุ์วิ่งขวาแล้วครับปลาไผ่
ปล่อยไปเลย โอ้โห
ให้เขาไปแย่งกันสองคนนั้น
เกิดนอกเรามีเราสองวะ
อืม
ปั้นแตกแล้ว มันตีปั้นอยู่ สวยหู สวยแข็งขนาดนี้
พี่ดิมลืมเปิด skill ยิงเรา
เปิดแล้วเปิดแล้ว แป๊บนึงสิมันยังไม่ชินมือเว้ย
เอ้ย เดี๋ยวตื่นเต้นพี่ อย่าทักเยอะ
ประดับดำต้องเข้า
ใช่ไหม ดำโอ้ย
หลามอยู่ในบ้านนะ
เหี้ยนี่
หมายเลือดของประมาณเท่าไหร่อ่ะ
หลามมองไม่หลามมองมา ดีมอไซค์
30พี่
ขาดอะไรวะ
สวยครับ เอ้ยปั้นมันหน่วยจังอะ
โอ้ย ติดล็อก
ไปไหนสืบพันธุ์ไปด้วยดิ
เอาโอ้โห เจ็บตายละ
อนุ
ด้วยดิ
สะท้อน
เดี๋ยวตีมอกกู ต้องแก้แล้ว
มาดิมานี่อีกปั้นเล็กลงอีก แทงไอ้เหี้ยเอ้ยโดนแล้วกู
เออใครยิงวะพี่ไม้เอ้ยพี่ ดีมยิง
เกมถ้าเข้าไม่ได้มึงก็มาตีปั้นเล็กดิเหี้ย
เอาได้เพิ่งตายเมื่อกี้
โอ้โหแข็งสวย
ผมสาววิ่งตามสืบพันธุ์ไปเพี่ยได้คิวมา3-4 ตัว
โอ้โหเหี้ยอะไรตาย
นี่โอ้โหดาวนั้นคือสนองแต่ใครไม่รู้แต่ไม่ใช่ผม
แกแล้วดิมถอยถอย
ไอ้โบสอง
ไป skill เลย
ล็อกดิ หน้า ล็อกก็ตายล็อกก็ตาย
skill ได้เลย
ล็อกก็ตาย
ไอ้บังเป็นหัวแล้วเนี่ย ไอ้บังเป็นแม่ทัพเหรอ
ซื้อตัวไก่ไปไง
ไอ้หลามอยู่ไหน
โอ้โหเหี้ย
สวยงามครับทุกคน
โอ้โหสัตว์ หมดเลยลูกแก้ว
ผล
มึงหัดพิษกันบ้างดิ พี่พาย
โอ้โหตัวเราแข็งเหรอวะ
นั่นสิพี่
ไปเลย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 
วิ่งมาแบบนี้
มาแบบนี้ก็ตาย
วิ่งมาแบบนี้ ปาดแปรดปราดแปรดอะเอือ หูหูหูลุมหมอหูลุมหมอ
เนี่ยปัดให้แล้วไอ้สัตว์
เรื่องลุมหมอแบบ
ปุยปุยย
มันเข้าบ้านเยอะครับ
อืม
ปล่อยไปพี่
ใครพิษซ้ำว่า9,000
หูหูหูเยอะเยอะเยอะ140ปั้น
อ่ะแล้วกูโดนอะไรวะเนี่ย
อะไรกดนั่น
ไป โอ้โห
กูเพิ่งเห็น วิ่งตาย
ดิม แกอยู่พี่ดิมไปอีก
หมูแล้ว
โดนหมัดอ่ะ
เอากูหลามันหกไม่ตาย
โอ้ยหนีหนีก่อนไอ้สัตว์ เยอะ
ตูนแกแล้ว
โอ้แข็ง
ตูนมาทางขวาพี่มองไม่เห็น
โอ้แข็ง
โอ้ยโอ้ยเฮีย บ้านเราไปเฮียตรงนู่นวะ
ไอ้หมูขอสักทีเถอะมึงเนี่ย
อะไรกระบี่
เอามันไม่สวน
อยากลองไอ้สัตว์
ไม่แทงสวนให้วะ เฮ้ย แต้มตาม500
สาย แทงสาย ไอ้เคียแข็งดีถ้าแม่งตายก่อน
ทิม
โอ้ไม่ถึง
เฮ้ย ปวดเที่ยอะไร จับปิ้งแม่งอะไร
บ้านเราห้ามขาดครับคะแนนตาม
โอ้เจ็บแม่โดนทุกดอก
ตีครับ ช่วยตีด้วย
ยิงไปผมเอง ผมจะป้องกันพี่เอง เออ มึงล็อกกูอีกแล้วไอ้หมูไอ้เวน
มาช่วยแล้ว
ไปดิครับหมูครับ
แล้ว
มันบักระยะเหรอทำไมผมแทงมันไม่ถึง
ตามมัน
หนอน
แกแล้วพี่ดิมแกแล้วพี่ตูน
แทง
อ๋อ กระบี่เหรอ
บลูทูธ
กระบี่หรือกระโปง
เฮือ
ไปไอ้สัตว์เลยมันดูว่า12มันตีกูตายได้ไงวะ
ปันฟ้า
ปั้นปั้นปั้นหายขาด
เดี๋ยวลูกแก้วนะครับ
โอ้โหโดน บัฟหมัดอีกแล้ว
มาเหี้ย
ติดบวก 12แบบนี้ก็ตายแล้วกูก็ตายตามมันพี่
ต้องไปข้างนอกก็ได้
แม่งอุตส่าห์ไป หมุนมันตายแล้วเสือก
ต้องให้กบเอาดาบมาเล่นเล่นตรงกลางพวกเราแล้ว
ติด เสือกติด
หัวแต่กดอีโมไอ้เหี้ยพิษติดหัวอยู่เสือกกดอีโมไม่เสือกกดแก้โง่ที่เปิด
ไอ้นี่ เออเอาแข็ง
โอ้ในบ้านนีอย่างเยอะ
อืม
กูลืมปิด
จริงไปแล้วแข็งแล้ว ไม่มีใครตบหมัด
กูลืมปิด ลืมปิด
ไอ้เหี้ยของเราหายเว้ย
โพแม่ง
โอ
ลืมปิดไอ้นี่แน่เลย
้เหี้ย
อ่ะปิดอยู่ไหมวะ
เป็นไรอะดาบ สะท้อนเหรอ
ตูนจิ้ม
สาย
หมอจุ่มเลยสัตว์
ปลายเติ้ลปลายเติ้ลไอ้สัตว์
เอะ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 
ดับเบิลคิวเหรอ
เอาพี่ดีม ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
เตะ ย้อนหน้า
ไอ้หลามมาแล้ว
เห็นไหมน่ะ มันตัวหนึ่ง
สวยงามครับ มาอีกตัวแล้วธนู
โอ้เยอะไอ้สัตว์
นี่แน่
ไม่รู้จะหลบทางไหน
ออกไปช่วยแล้ว
ไม่อยากกดเดินไปตอนโดนมัด
เอา
เที่ยว
โอ้เยอะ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 
เอาเอาโดนถอยหลัง เอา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 
โอ้ บัฟที่เขามาแล้วบอกให้เขาส่งเลขบัญชีมาเลย
ปั้นขวาพี่
โอ้ติดบัฟไอ้เหี้ยหมัดอีกแล้วไอ้สัตว์เด้อ
ไอหมูโดนพิษแล้วเออ
แทง เหี้ย
แกอยู่ไปตูนแกอยู่
เกิดกลางเรื่อยๆอะ โอ้โหหมอเต็มเลยเว้ย
มีแต่พวกไร้ค่าไอ้สัตว์ อืม
นี่แน่ เหือแข็ง
มันนำอยู่
เกือบตาย ไอหมูไอ มึงนี่แม่ง เออเกือบโดนเตะพี่ดีมยิงพอดี
ปั้น ปั้นปั้นปั้น
มาคะแนนยังได้อยู่ ลงไม่หมด หมัดนะหมัดนะ
ไอหมูมา โดนทอน
สะท้อน
กูโดน
สิตำลึง
ติดอยู่ตัวเดียววะไอ้เหี้ยทำไมคนอื่นเขาไม่ติดกันบ้างวะ
ผมก็ติดพี่ผมไอ้นี่มันไม่ถึงอะ มันเหมือนมันบักระยะเล่น
มัน skill ตีไกลไม่ใช่เหรอ
ไม่มันล็อกก่อนแล้วมันก็แต่ตัวมันไม่ได้มาติดด้วยปกติถ้ามันล็อกตัวมันติดเราด้วย
อุ้ยจุ่มจุ่มโอ้โหทัด
โอ้ยเชี่ย
โอ้
พี่ดีมถอยหลังมานิดนึง
400 400สู้สู้400
นี่แน่ ปั้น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  โอ้โหแข็ง อย่า finish กูนั่นไง
200เอง200
ช่วยแล้ว
5 นาทีพี่
แรงก็ไอ้สัตว์
เวลาเยอะแยะ
หนอนแน่นอนไอ้เหี้ยหลุดสิวะโว้ย
แข็งอีก
เฮ้ยเห็นหัน1.5ตัวใครอ่ะ
ตัว
ทำไมไม่มีคนจอดช่วยเลยวะตีบ้านอยู่หรอลุงตีกันอยู่สามสี่คน
พัน พัน1.5ตัวใครอะเอ็กคาลิเบลอ่ะ
ไม่รู้พี่
พี่เฟรมเปล่า
พี่เฟรม ชื่อ
เฟรมใช้ชื่อตัวเอง
ลาซาด้า
ชื่อเก่า
ใช่
ปั้นปั้นหน่อยช่วยกันปั้นแล้ว
ปั้นเลย
รุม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 
มาปกออกมานี่ปกอย่าไปเข้าไป
เอาแข็ง
ปกต้องมาช่วยเล่น ปล่อยไปเลย ทวนไอ้เหี้ยหนอนเนี่ย ลำโพงพังไอ้สัตว์
อืม
ไอหมู
โอ้โห
พิษหน่อย
โหมันเดินแปลก
ใช่ไหมพี่ มันเล่นบั๊กแน่เลยไอ้นี่
อืม แก้วกูหมดเลย
โอ้โหแล้วมึงจะตรงเข้าบ้านกันนั่นขนาดนี้
เอาไว้สัตว์ต้องปั๊มแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยไม่มีใครเข้ามาปั๊มเลยวะ ถึง เออไอ้สัตว์
บางขายถั่วอยู่ในบ้านนะพี่
เออ
ตูนเกิดไปตีมันเลย
เต็มเลยเว้ย
ผมเอง
ไอ้เหี้ยในบ้านเราเต็มเลยนะ
อุ้ยเฮียหนีก่อนไอ้สัสโอ้โห
ได้ไปสองตัว เหลืออีกสองตัวเหลือไอ้หลามกับไอ้ทัว อย่ายิงมาอู
ไป
เออแทงมัน แทงมัน
ไป
ปั้นซ้ายครับ
จุ่มจุ่มพี่ตูนจุ่มจุ่มจุ่ม
เอาดิทิมทิม
จุ่ม
อืม
ทิม ไอ้เขียดมาเอาหมดไอ้สัตว์ปอมรอดคนเดียว
ทิม <laughs>
เฮ้ย700
สวยพี่นอ ซ้ายซ้ายเยอะ
แล้วแล้ว
ปั้นมัน ไอหมู
ปั้นปั้น ไปผมไม่ต้องปั้นมัน
ไม่มีบิง
แทงเข้าไปไอ้สัตว์ไอ้
ไม่มีบาร์ฟ อ้าวไอหงลงด้วยอะไรลูก
โอ้โดน 12 ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห โดนแข็ง
900 900พยายามวิ่งวิ่งคู่นี้ไว้ปก
ซ้ายซ้ายเยอะซ้ายเยอะซ้ายมันเยอะ หน้าเกิดไอ้หน้าบ่อลูกบ่อมันอะ นาทีสุดท้าย ลูกแก้วผมไปไหนหมดวะเนี่ย
แก้วไม่มี
ปั้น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 ตัวท้ายเอาได้
สวยแทงสวย แทงไอ้เหี้ยไม่มีแก้ว
ผมมีอยู่ลูกเดียว
พิษนี่ต้องหมูเนี่ยไอ้สัตว์พิษหน่อย เอาโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยติดบ่อยชิบหาย
30 วิ
ได้ปะนะวะ
30 วิได้ลุ้นพันเดียว
โอ้ไม่ทันแล้ว
โอ้เวลาทัน
เอาหูแข็งอีกเรียบร้อย10 วิ
ขวาดี
ไปไอ้เหี้ยไปถึง
ปั๊ม 10 วิปั๊มหมอ
ไป60,000สัตว์มา โอ้โหเหี้ยแม่หมัดมาช่วยอีก
โอ้โหไม่ทัน ได้มันครับได้มัน
ขาดเสาสอง เสาสองก็น้อยเกินไป
ขาดทุกตำแหน่งนะครับนาทีนี้
โอ้ จะเอาเหี้ยปาไอสัตว์หมัด